แรงจริงๆมันจะกระทบมากเลยพี่หรือว่าณสถานการณ์ตอนนี้เราต้องแบกรับยังไงเดือดร้อนอยู่ยังไงแล้วอะคะ
รับไม่ได้นี่ขึ้นก็ก็ถ้าว่าขึ้นก็รับไม่ได้แต่ลูกน้องเรายังยังออกอยู่เลยนี่ เราป้าไม่รอดนี่
มันตอนนี้มันตอนนี้ที่เรากำลังประสบอยู่เป็นปัจจุบัน
กับมันใกล้ไม่ดีเลยนะ ก้องกับเป้ง ต้นทุนกับรุ่งหนังเป้ไม่ใช่กำไร
เดี๋ยวจึงสมมติว่าขึ้นขาแรงเลยอันสมมติตัวโยติเซรอยเรื่องนั้นมันจะสูงขึ้นไปประมาณไหนดังต้นทุนเรา ไม่ไหวหรอคะ
เศรษฐกิจปนี้ตายเลยเห็นไหมเลยก็ตายเลยนี่ไม่มีคนซื้อเห็นไหมก้องทำมาแล้ว
นี่ลูกน้องกี่คนอะ
ลูกน้องหกคนเจ็ดคนตีบ้าน ซึ่งนี่ลูกน้องก็ตัดออกอยู่นี่พอป้าไม่รอด
อันนี้มันปกตินี่เราจ้างอยู่วันอะไรนะคะ
ก็คุณหนึ่งสามสี่ร้อยปีแล้วเนี่ย ซึ่งอยู่ไม่ได้
มาว่า มาว่าอะไรขั้นต่ำอยู่แค่นี้นะ
กันต่ำสุดคือสามร้อยเลยจ้างงั้น การเลี้ยงลูกน้องวันไปร่องพันซึ่งไม่รู้อยู่ปลือใด
ตอนนี้เราส่งพันเหลือกันใช่ไหมคะ
เนี่ยวันหนึ่งร่องพันการเลี้ยงลูกน้องอายุไม่รอดอยู่นี่
จะขึ้นหลัง
ถ้าขึ้นแล้วก็คือลูกน้องไอ้ปลัดลงอยู่นี่ลูกน้องไอ้เอาออกอยู่เลยอย่าขึ้นขายแรงเลยแล้วลูกน้องเรายังเอาออกอยู่นี่ ไม่เจ้าอย่าขึ้นขายแรงมาลีขึ้นขายแรงแล้วเราตายนี่ลูกน้องตอนนี้เราลูกน้องก็อยู่ปัดตุ่มอยู่มั่งเลยนี่ ไม่ใจต้องการให้ขึ้นขายแรงแล้ว
เดือดร้อนนักเลยเหรอคะ
เออตามรอยกันไม่ใจฮิตแล้วไม่รู้กี่คนจ้าง
เรากังวลมากไหมตอนนี้
ก็กังวลไม่กังวลก็มันก็ต้องอยู่แบบนี้แล้วเราไม่ได้เราก็ไม่ตีทำหรือ ตามร้านเลยแต่คนอื่นร้านปุกร้านนะตัวไปเมืองกันทั้งปี นี่เราจ้างลูกน้องมากนี่อยู่ก็ไม่ค่อยได้นี่ในข้องใกล้ เศรษฐกิจแบบนี้
เปิดเทอมแล้วนายเงียบมากไหมคะเงียบมากไหมพอเปิดเทอมไปเองเงียบมากไหม
อะ เงียบเงียบเงียบ คนผู้ปกครองก็มีการใจใจรุ่งเขาก็ต้องประหยัดธรรมดา
กระตบเลย
กระทบเยอะไหมคะ
กระตบอยู่เลยจ้างกันจ้างลูกน้องแป้งกันตายเลย ตายหมดในการ
เมื่อตอนนี้จางอยู่กี่คนนะคะลูกน้อง
เออ ไม่เราก็ไปเดียว ก็ไปแต่นิดเดียวนะแต่ไม่รอดคนเดียวจ้างแต่ก็ใกล้นี่
อ๋อค่ะ
จ้างไม่มา
ก็ว่าขุดขึ้นปัจจุบันเราไหวไหม
ไม่ไหว ยอมใกล้คนเดียว ก็ปลาเต่านี่นะ
อืม
ใกล้จำจำเจวันหยุดสักวันจำเจวันหยุดสักวันเลย
ตัวนี้นะคะ
แต่ว่าไม่มีลูกไม่มีเด็กช่วย
อ๋อ
ถ้ามีเด็กช่วยใกล้อันก็ใกล้วันปลายึดตีน
คือเรายอมให้คนเดียว
มัน
รอรอสู้ต้นทุนไม่ได้เว้ยตรงนี้
มันมันปานนั้นแหละ ถ้าลดต้นทุนเศรษฐกิจนี่แหละ ไอ้ลดต้นทุนวัตวัตวัตถุดิบนี่แหละลดมั่ง จะไม่เออขึ้นให้ลูกน้องก็ได้แต่วัตถุดิบ นั่นนั่น นี่ว่าแป้งมาตั้งเป้ ขึ้นมาทุกอย่าง นี่มีเลือดสักสิบกลองนี่ก็ แต่นั่นแหละแต่วันอยู่แล้ว
ขาดทุนแล้ว
กระตุ้นเลยร้อยละยี่สิบทีนี้
เดี๋ยวนี้ใกล้กลองถัดยังคะ
สามสิบค่ะ แต่ถ้าว่าสมมติใกล้ไม่หมดนะที่แปดออกไม่มีไม่มีคนเจอแล้วเลือดทักยี่สิบกลองนี่ก็เป็ดเร็วกลองยี่สิบ
ค่าแรงถ้าถ้าเป็น แรงตายวัน ถ้าเป็นอ่าถ้าเป็นเจ้าของร้านก็นักธุรกิจ นะแต่ก็เข้าใจแหละว่าเพราะว่ามันอ่าเศรษฐกิจซึ่งก็ ลูกน้องก็จำเป็นต้องเปิดเปื้อ ต้องมีเพิ่มขึ้นเล็กน้อยแต่ว่าถ้าขึ้นมากก็ไม่ไหว ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยตอนนี้ไหวไหมไหวอยู่แล้ว
ตอนนี้มันก็ไม่ไหวอยู่แล้ว <laughs> ได้ไงไง เมื่อลูกน้องเขาก็เขาก็ก็ลำบากแต่แต่ถ้าบอกเจ้าของร้านลำบากไหมเจ้าของร้านก็ลำบาก นั่นแหละคือ
คือมันปกติตอนนี้เราจ้างอยู่วันเท่าไหร่คะ
วันหนึ่งก็ประมาณสามร้อยค่ะสามร้อยสามร้อยแต่กินของเรามันก็มันก็แล้วแต่ว่าบางร้านนะกินของของเราไม่แต่เหมือนแต่ร้านเนอะกินของเรา ไรแบบเนี้ยก็สามร้อย ค่ะ นั่นเลย
ซึ่งจะขึ้นปานนั้นมันจะต้องทำให้เราต้องเพิ่ม
ต้องต้องเพิ่มยอดขายแล้วก็เราก็ต้นทุนมาขึ้นแต่เราได้เท่าเดิม ค่ะ
คือมาจะต้องปรับราคา
มันมันต้องปรับราคาก็ไปไปกระทบกับโปเซอร์เลยล่ะอะไรประมาณนี้ก็ตอนนี้ก็เบอร์ก้องแพงมาก หัวเทียมนี่จากเซอร์โลงเต่าไหลวังนี่ซอดขึ้น สองร้อยเลือดสามร้อยเลือดเลยตอนนี้ ตอนนี้รอบเต่าได้แล้วก็อืมรอบหกร้อยวังนี้จากสองร้อยเลือดนะ อันหัวเทียมนะอย่างเดียวนะไม่คิดเอื่นเลย นั่นแหละ
ซึ่งซึ่งตอนนี้รู้สึกขึ้นค่าแรงกับโบต้นทุนนั้นก็ต้องขึ้น
ตาย แรงคำเดียวว่าตาย นั่นเลย ว่ารัฐบาลจุดไม่นี่ก็อยากให้แบบ ให้ทำแบบอ่าจริงจังอะนะทำให้อยากจริงจังให้ให้ให้บ้านเมืองให้ดีขึ้นอย่างเช่นการเนี้ยเหมือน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 โค้งนี่ต้องการให้โค้งกันหน่อยแบบแบบลดลงกันนะเหมือนเหมือนเหมือนทุกอย่างก็อยากให้ให้ให้มัน ค่ะอันน่ะปากท้องของประชาชนน่ะตอนนี้ประชาชนนั้นลำบากหรอกของมันมันแพงขึ้นทุกวันขึ้นทุกอย่างเลยแต่เราไม่สามารถขึ้นได้ ค่ะ